สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
你好你好
ไม่ห้าว
อ่าหัวเจ้า
วัดเจ้า
เด็กหญิง
เด็กหญิงปยา
นามสกุลล่ะตระกูลลังสี
ตะกุลังสี
ชื่อเล่นชื่อน้อง
ชื่อเล่นชื่อชื่อรองค่ะ
น้องอะไรคะ
ชื่อลิซ่าค่ะ
อ่าลิซ่าอ่าลิซ่าก็ลิซ่าอ่าเร็วๆวันนี้จะมาร้องเพลงเสือสองตัวค่ะ
จะมาร้องเพลงเสือสองตัวค่ะ
อ่ะ เริ่มเลย
เรียนจือ เรียนจือ ลาว หาวเดอควายหาวเดอควายแค่ที่มี
一只没有耳朵，一只没有尾巴，尾巴，嗯，真奇怪，
ตัว ชัน
嗯，
ควาย
เออหน้าแปลกจริงเออ
หน้าแปลกเยียง
อ่า อ่ะ ยังไงร้องแปลด้วย เรียนจื้อเล่าหูเรียนจื้อเล่าหู
เหรียญจือลาหู หาวเดอควาย หาวเดอควาย
อ่ะ
อีจีบี
一只没有耳朵，
เขียนเสร็จแล้ว
一只没有尾巴，真奇怪，真奇怪。ใจเขียนให้สวยๆอ่ะเร็วๆ เสร็จยังหรืออย่าเหยียบ
ชื่อแล้ว
อย่าเหยียบเล่นเดี๋ยวหัวแตกเอาเลย
อันนี้ เอ่อจะเขียนชื่อ
ทำไงสวัสดีค่ะก่อน
สวัสดีค่ะ
เสร็จแล้วใช่ไหมเนี่ย เสร็จแล้วนะ
เสร็จแล้วค่ะ
อ่า ภาษาจีนว่าไง老师再见
老师再见，谢谢老师，อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ช่องกระดิ่งกิ้งกิ้งเลยนะคะ
<laughs> ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะอย่าลืมใส่กดล้างมืออย่าลืมแจ้งของเจ้าใส่แม่ด้วยนะคะ
เสร็จยังคะ
นี่ค่ะ
อ่า